สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton5 ครับ วันนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักการทำ Flex วิดีโอกันครับ Flex Message นี่แหละ แต่เราเอาวิดีโอเข้ามาเสริมนะครับ โดยออกแบบผ่าน Flex Simulator แล้วก็ใช้งานออกไปนะครับว่าทำยังไงนะ เดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับที่ผมทำเอาไว้นะ ผมใช้ ตัว Flex Simulator เนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนตัวนี้กัน ก็ผมใช้ keyword ว่า test Flex video ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ทำไมคำมันถึงมาชนกันแบบนี้ล่ะนี่ประมาณนี้เลย โชว์ กดส่งเข้าไปก่อนเดี๋ยวส่งเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะตัวอย่างนี่ ตัวอย่างก็คือนี่แหละ ผมก็ทำตัวนี้ไว้ นี่เห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็มีวิดีโอออกมา นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็ถ้าเราคลิกเข้าไป เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือปล่อยหลังจากวิดีโอมันจบแล้ว ก็จะมีคำว่า see more พอ see more ผมก็จะพาไปที่ YouTube ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ส่วนถ้าเล่นต่อก็เข้ามานี้ ประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวเพื่อนๆเข้าไปดูวิธีการทำแล้วกันนะครับ ว่าทำยังไงนะ ไปเลย
มาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า เราจะทำยังไง ก็มาถึงนะเราก็มาดูข่าวก่อนเลย ที่เราได้ข่าวมาเมื่อวันก่อนนะที่เราพูดถึงกันแล้ว คราวนี้เราจะมาลองสร้างกันนี่เราก็เลื่อนขึ้นมา ลองมาดูตรงนี้ก่อน create flex ตัวนี้นะ พอเสร็จแล้วเลื่อนลงมาดูที่เราเห็นวันที่เราเล่าให้เห็นครั้งที่แล้วแหละ คราวนี้ให้เราเอาแค่นี้เองพอนะ นี่ตั้งแต่คำว่า hero เนี่ยไล่มาปุ๊บยาวมาจนถึงก่อนถึง body นะ รวมคอมมามาด้วยเลยก็ได้ทำการ copy ไป จากนั้นเราก็ทำการเปิด Notepad ขึ้นมา นี่ Notepad ขึ้นมานะ โฮะขึ้นมานี่ แล้วเราก็วางไปก่อน เรามาดูกันว่า code มีองค์ประกอบอะไรบ้าง ก็ตรงนี้เลย ไฟล์ mp4 ผมเตรียมมาแล้วนะ ผมเตรียมไฟล์ mp4 แล้วก็หน้าปกมาเรียบร้อยแล้ว ก็เลยขออนุญาตเอาไปวางก่อนแล้วกัน ปึ๊บเข้าไป นี่ประมาณนี้ ทำการ copy นี่ โชว์แล้วกดวาง อันนี้ผมจะได้ภาพที่เป็นวิดีโอแล้ว คราวนี้ผมจะเอาภาพหน้าปก นี่หน้าปกของวิดีโอเอามาใส่ ฟึบนะประมาณนี้ โอเค พอเราได้ภาพหน้าปกเสร็จปุ๊บเรามาดูต่อ คราวนี้ภาพหน้าปกของเราเนี่ย มันยังไม่จบแค่นี้นะ อันนี้คือหน้าปกของวิดีโอใช่ไหม เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นหน้าภาพของเป็นแบบภาพนิ่งภาพนิ่งเวลาที่ภาพวิดีโอมันจบแล้วอย่างนี้นะ นี่เราก็ใส่ ลิงก์ของวิดีโอภาพลงหน้าปกอันเดียวกันเลยให้มันตรงกันนะ จากนั้นขนาดของผมนะ ขนาดหน้าจอก็คือ 16:9 พอดีผมทำเป็นแบบ YouTube ไว้นะ ก็เลยได้เป็นอัตราส่วนนี่อันนี้ เราก็ทำอัตราส่วนไว้ทั้งสองฝั่งเลยนะ ข้างบนนี้นี่ ตัวนี้แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ เป็น 16:9 16:9 เหมือนกัน นี่คราวนี้ตรง label ตรงนี้ให้เราเปลี่ยน เป็นคำอะไรก็ได้นะ เวลาที่วิดีโอเราคลิกวิดีโอเข้าไปเล่นนะ มันจะมีมุมขวาบน หรือตอนที่วิดีโอมัน play เสร็จแล้ว ตอนที่เรายังไม่ได้คลิกนะ มันก็จะมีปุ่มให้เหมือนเราไปที่ไหนต่อสักที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ สมมติว่า ดูต่อประมาณนี้ สมมติเราดูคร่าวๆไปแล้ว see more ไป แล้วเราก็จะดูนะว่าเราจะไปดูต่อที่ไหน เราก็ใส่เข้าไป สมมติว่าผมจะโยงเข้าไปที่ YouTube แล้วกัน ผมก็ใส่เข้าไปที่ YouTube ประมาณนี้ ข้างหน้าก็จะเป็นเหมือนอารมณ์ teaser นะ แบบดูคร่าวๆมาก่อน เนี่ยมีแค่นี้แหละในองค์ประกอบ จากนั้นเราถึงค่อยเอาองค์ประกอบตรงนี้นะที่เราได้เนี่ยไปสร้าง Flex มา เดี๋ยวเราไปดูยกตัวอย่าง Flex กัน ปุ๊บ นี่ คราวนี้เราก็กลับมาสร้าง Flex แล้วก็เข้ามาที่ เครื่องมือเราคอนโซลเรานี่แหละ แล้วก็มาเลือกที่ Tool แล้วก็เข้ามาที่ Flex Simulator ก็จะได้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ จากนั้นเราก็มาออกแบบเลย เราก็ลองเลือกเคสสักอันหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวผมลองเลือกเอาสักอัน อันนี้ก็ได้ นี่ ปึ้งเข้ามานี่เวประมาณนี้ คราวนี้เราก็จะเปลี่ยนภาพ เราจะไม่ใช้ภาพนี้แล้ว เราจะเอาให้วิดีโอที่เราเตรียมไว้เนี่ยแหละมาเล่น ผมก็ ดูแล้วนะ โค้ดสมมติว่าเราออกแบบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะ เรียบร้อยแล้วปุ๊บมา view JSON เลย ตอนที่เรา view JSON ขึ้นมาเนี่ยนะ เราก็จะเห็นแล้วตรงส่วนฮีโร่เห็นไหม Type Bubble ปึ้ง คราวนี้เราก็เจอส่วนฮีโร่ เราก็ลบส่วนฮีโร่ตรงนี้ออก ไปเอาส่วนฮีโร่ของเรามาแทนที่ซะ นี่ ตรงนี้ อันนี้คือฮีโร่ของเราที่เราประกอบร่างเมื่อกี้ ปั๊บเข้าไป แล้วก็มาแทนที่ส่วนฮีโร่ตรงนี้เลย ตั้งแต่ copy ตั้งแต่คำว่าฮีโร่เลยนะ จนมาถึงตัวคอมมาข้างล่างก่อน body จากนั้นเราวางของเราไปเลย ป้างเข้าไป นี่ พอเราวางเสร็จปุ๊บ เราก็เลื่อนลงมาตรงที่โค้ดนี่แหละ กด apply นี่พอ apply เสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้นะ Flex Simulator เวอร์ชันมันยังไม่ได้แบบเป็นเวอร์ชันล่าสุดที่เราจะมารองรับวิดีโอนะ มันก็อาจจะมีแบบนี้แหละ มองไม่เห็น แต่ถ้าเรากด view JSON ไปเนี่ย เราจะมองเห็นโค้ดที่เราแปะวางนะ เพราะว่าเรากด apply ไปแล้ว แต่บังเอิญเนี่ย หน้าเว็บตรงนี้มันยังไม่รองรับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่มี ไม่เป็นไร คราวนี้เราก็มาลองเลย test นี่แน่ ก็ส่งเข้าที่เราบ้างเข้าไปนี่ หรืออ่ะเราดูที่คอมก็ได้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะลองเอาอีกเครื่องนึงอ่ะกด send เดี๋ยวเราเลือกของตัวเพื่อนมาใช้ก่อนนะ เพื่อนมาใช้ เดี๋ยวผมสแกนก่อน สแกนแป๊บนึงนะเดี๋ยวลอง ทำแล้วเราก็ให้เห็นบนไอ้นี่ไปเลย นี่ ปึ๊บ กดเข้าไปเราเอาโค้ดใส่ก่อน เดี๋ยวเราจะส่งเข้าไปใน ตัว PC เราจะได้มองเห็นนะเวลาเรา test ภาพนี่ประมาณนี้ regis ไปเรียบร้อย เดี๋ยวผมส่งเข้าไปที่กด send ป้างเข้าไปปุ๊บนี่เห็นไหมครับแจ้งเตือนแล้วเรามาดูกัน โชะนี่เราก็จะได้ ตัววิดีโอจริงไหมเดี๋ยวเรามาดูนะ เดี๋ยวรอนะ กด play ดูก่อน ปึ๊บวิดีโอมาแล้วนี่เห็นไหมได้แล้ว ประมาณนี้ แต่ภาพหน้าปกมันบ่ขึ้นไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาภาพอื่นมาแทนหน้าปกก็ได้ ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมครับ เราก็ สามารถที่จะ ทำตัว JSON นี่แหละมาเล่นได้เลย ก็เอาโค้ดจากที่ทาง LINE นะเขาทำออกมา อ่ะคราวนี้เมื่อกี้ภาพนี้มันไม่ขึ้น ผมไม่แน่ใจว่าภาพนี้มันเป็นเพราะว่า มันอาจจะลิงก์ไม่ถูก เดี๋ยวผมเอาลิงก์ที่เป็นอย่างอื่นก็ได้ สมมติ ไปเอาภาพหน้าปกผมเอาจากเว็บที่เขาไม่ ติดลิขสิทธิ์แล้วกันนะ สมมติเอาอันนี้ก็ได้ YouTube ภาพ YouTube มีไหม เดี๋ยวลองไป search ดูก่อนมั้งนี่เจอแล้ว หรือว่าผมไปเอา ภาพมาใช้เป็นภาพหน้าปก เดี๋ยวเรามาลองทำดูอีกที กลับเข้ามาที่เฟก ปึ๊บเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนรูปเป็นรูป สมมติว่ารูปเมื่อกี้มัน เราลองทำแล้วมันไม่ยอมขึ้นเนาะไม่เป็นไร ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารูปใหม่ก็ได้ นี่แน่ เสร็จแล้วเราก็ใส่รูปทุกอย่างเรียบร้อย กด apply ไปต่อให้มันแบบเนี่ยขึ้นมาว่าไม่ถูกต้องก็ไม่เป็นไรนะ แต่จริงๆโค้ดมันถูกนะ เสร็จแล้วกด send ผมกด send อีกทีนึง ตึ้งมีแจ้งเตือนแล้วเราไปดูกัน ชวบอันล่างเห็นไหมนี่เราก็ได้ภาพหน้าปกแล้วเห็นไหมครับ แล้วเราเสร็จแล้วก็เราก็จะได้เป็นวิดีโอ แต่ถ้าในมือถือของแต่ละคนนะครับ ที่สามารถจะ run ตัวที่เป็น ภาพได้เลยเนี่ย ก็สามารถทำได้เลยนะ มันก็จะ run ตรงนี้ได้เลย อ่ะถ้าอยากรู้ว่าได้ run จริงได้ run จริง ๆ ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองนะ ผมก็จะไปเอาโค้ดตัวนี้แหละ copy เดี๋ยวผมจะไปลอง ไปใส่ run ที่บอทดูนะปึ๊บ เข้ามา ผมเลือกสักอันอันนี้ผมใช้คำว่า fake video แล้วกันนะปึ๊บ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  ผมก็จะไปวางนี่แน่ เฮ้ยไม่ถ่าย ผม copy ไม่ติดอีกทีอีกที ปึ๊บเข้าไปนี่กด copy บ้างเข้าไป อ่ะเดี๋ยวผมใช้ keyword ใหม่ก็ได้ ลอง test แล้วกันนะ test fake video อ่ะ fake video คำมันยาวไปหน่อยนะเวลาพิมพ์จะลำบากปึ๊บอ่ะ เลือก fake ไปวาง ได้โค้ดแล้ว มาคราวนี้ตัว ที่เป็น บอทเราคราวนี้เราก็จะมาที่บอทเรานะ อันนี้ของครั้งที่แล้วที่เราคุยกันนะ test fake video นี่ กดส่งเข้าไป เดี๋ยวเรามาดูว่า fake ที่เราออกแบบเมื่อกี้นี้ขึ้นไหมนี่เห็นไหมขึ้นแล้ว เราก็สามารถกด play ได้เลยพึ่งนี่ ประมาณนี้เลยนะ โอเค ดูแล้วก็ไม่น่ายากนะมากลับมาดูที่โค้ดเราอีกทีเพื่อความชัวร์ว่าเขาเล่นยังไงทำยังไงนะ กลับมาดูต่อนะ อย่างเดิมนะนี่ก็คือโค้ดตัวนี้ให้เราไปเอาที่ไหนก็ไปเอาที่ข่าวของทาง LINE เนี่ยแหละ เพราะว่าเขาแจ้งข่าวไว้นะ เข้ามาที่ new ตรงนี้นะ ที่เดือนของ ครั้งที่แล้วเนี่ยล่าสุดตัวนี้ เข้ามาที่วิดีโอเนี่ยแหละ ปึ้งเข้ามานะ แล้วก็เขียนว่า create flex message ก็คลิกเข้าไป แล้วเราก็เลื่อนลงมานะ อันนี้ไม่ใช่อันแรกนะ อันแรกไม่ใช่ เรามาดูนี้ อันที่2นะนี่แล้วก็เอาตั้งแต่ฮีโร่จนถึง body แล้วก็ก๊อปตรงนี้แหละมาแปะ ก็มาใส่ที่โน้ตหน่อย แล้วก็มาใส่รายละเอียดให้ครบ พอใส่รายละเอียดให้ครบ ก็เอาไปประกอบร่างกับการที่เราไปออกแบบเฟกนั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นถึงจะเอาไปรันก็ใช้ได้เลย ประมาณนี้เลย เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะ Flex ก็จะใช้ได้ใน Flex Simulator นะ ก็จะใช้ได้ใน ตอนที่เรามา test กันอย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันจะมีปุ่มให้เลือกว่าเป็นวิดีโอใส่ลิงก์ธรรมดาเนี่ยแหละ ก็น่าจะ โอเคขึ้นกว่านี้ แต่ตอนนี้ถ้าใครใจร้อนนะ ก็เอาโค้ดนี่แหละ ไปใช้งานได้เลย โอเคนะครับ ก็หวังว่านะ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะ อ่ะ stop ก่อนแล้วกัน
โอเค คราวนี้เป็นไงบ้าง ก็น่าจะไม่ยากเกินไปนะ เป็นแค่เอาส่วนหนึ่งของตัวเฟกที่เป็นอยู่ในส่วนของฮีโร่เนี่ยแหละ เอาเข้ามาประกอบกันอยู่ในตัวเฟกของ Simulator ที่เราออกแบบเนี่ยแหละ ก็แค่เอาโค้ดมาแปะวางอีกทีหนึ่งก็ไม่ยากเนาะ แต่เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวทาง Flex Simulator เขาอัปเดต เราก็จะได้ทำตัวเฟกวิดีโอกันแบบง่ายๆแล้ว แต่ตอนเนี้ยใครที่รีบนะ ก็เอาโค้ดไปใส่ไปก่อน แล้วก็สนุกยังไงนะ หรืออยากจะแบบสอบถามเพิ่มเติมหรืองงตรงไหนนะ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ description ได้เลย แต่ถ้าถูกใจในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆด้วยแล้วกันนะครับ ตรงนี้เรามีเทคนิคอีกมากมายเลยนะสำหรับ LINE OA วันนี้ก็เป็นของเล่นของเล่นหนึ่ง ก็ดูจากเวลาแล้วก็น่าจะยาวพอสมควรแหละ อ่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ